สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เทวดากลับชาติมาเกิด ห้าราศีนี้ ดวงเด้งพลิกฟื้น คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง ห้า ราศีค่ะ ที่เตรียมปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนทั้ง ห้า ราศีนี้มีเกณฑ์ดวงดีได้รับทรัพย์ค่ะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นราศีของท่านกันหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร ดวงดีไม่หยุดนะคะ โดยเฉพาะการทำงาน กิจการได้ขยับขยาย เปิดธุรกิจใหม่ๆ สามารถเริ่มต้นได้ในช่วงนี้เลยค่ะ จะนำพาความสำเร็จความมั่นคงที่ดี แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุน ให้ความช่วยเหลือเมตตา ซึ่งส่งผลดีต่อการทำงาน แต่ต้องระวังเรื่องของการเงิน การตัดสินใจต้องมีสตินะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ดวงดาวการเงินแข็งแรงขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าจะเป็นหนี้น้อยลง สิ่งของบางอย่างที่หายไปก็จะได้คืนกลับมาด้วยนะคะ แถมชาวราศีเมษนั้นยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภ ได้ผลกำไร ผลตอบแทนที่ดี ใครทำมาค้าขายก็จะหมุนเงินได้ดีขึ้นด้วยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สามนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ เพราะว่าเป็นราศีที่มีลางสังหรณ์ที่ดี ฝันแม่น ช่วงนี้จะมีโอกาสและความรักดีๆจะเข้ามา คนโสดอาจจะมีคนรัก แล้วก็ช่วยกันเกื้อหนุน ในเรื่องของการเงินรายได้ ก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เหนื่อยหน่อย แต่ว่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน จะมีข่าวดีจังหวะในเรื่องของการหมุนเงินดีขึ้นด้วยนะคะ การลงทุนจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ก้าวหน้านะคะ การงานก็มีคนเกื้อหนุน ดวงความรักก็พุ่ง อาจเป็นคนใกล้ชิดสนิท หรือจะเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ งานจะประสบความสำเร็จ มีคนมองเห็นฝีมือ ความสามารถการค้าขาย มีกำไรมั่นคง หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง ความรัก คนโสดจะเสน่ห์แรงมาก มีโอกาสสมหวัง ส่วนคู่ที่มีปัญหาก็จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงห้าราศีที่มีเกณฑ์ ดวงเด้งพลิกฟื้นในช่วงนี้กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ